สวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าเรียกว่ามาให้ความรู้เลยนะครับ เรียกว่ามาบ่นกันสักนิดกันดีกว่านะครับ บ่นกันสั้นๆเนาะ เรื่องที่จะบ่นนะครับก็คือเรื่องเหรียญทองคำครับ ไม่ใช่แค่เหรียญในมือผมตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกวาระราชมังคลาภิเษกของรเก้านะครับ แต่ว่าก็กำลังจะพูดถึงเหรียญทองคำทั่วๆไปนะครับ ก็ที่อยากจะบ่นก็คือเหรียญทองคำทั้งหลายนะครับ ที่ไม่ใช่วาระผลิตน้อยหายากติดอันดับนะครับคนในวงการก็จะรอซื้อเท่าราคาทองทั้งนั้นเลยครับ ซึ่งเหรียญที่ไม่ได้ติดอันดับที่ผมหมายถึงนี้นะครับ ก็มักจะเป็นพวกเหรียญที่ผลิตกันหลัก สามพัน ห้าพัน หรือว่าหลักหมื่นเหรียญขึ้นไปนะครับ พวกนี้นะครับนักสะสมก็รอซื้อราคาทองนะครับ ใครมาขายเกินราคาทองช่วงนั้นเนี่ยมีขายไม่ออกกันเลยทีเดียว ทั้งๆที่ว่าทองคำทั่วไปนะครับ หาซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ว่าเหรียญทองพวกเนี้ยมันมีจำนวนจำกัดแท้ๆนะครับ บางท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าคนในวงการก็รู้กันดีนะครับ ก็นักสะสมบางคนเนี่ยยังมีต่อราคากันอีกก็มีนะครับ เพราะว่าเขาก็คิดไปว่าเหมือนกับประมาณว่าเราคงซื้อเหรียญทองคำเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ราคา สามหมื่น อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็พอราคาทองคำขึ้นไปบาทละ สี่หมื่น เนี่ยเราก็เอามาขายบาทละ สี่หมื่น ทำให้เราได้กำไรหมื่นหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็คนที่เขาขายเหรียญทองคำบางคนไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับเขาซื้อมาตอนเหรียญทองเนี่ยราคาแรงอยู่แล้วนะครับ เช่นซื้อมาตอนบาทละ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาขายตอนบาทละ สี่หมื่น ถ้าโดนต่อเข้าไปอีกนะครับ ก็อาจจะขายบาทละ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย อย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยแล้วนะครับ กำไรนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้นะครับ ยิ่งนักสะสมบางคนเนี่ยยิ่งเขาอาจจะคิดไปไกลกว่านั้นอีกนะ เช่น เขาบอกว่าเหรียญทองคำเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนื้อทองคำจริงๆไม่ใช่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนทองรูปพรรณทั่วไปนะครับพวกเหรียญทองคำเนี่ยเนื้อทองคำมันน้อยกว่านั้นนะ เพราะว่าเอ่อให้ให้รู้ไว้ว่าถ้าเหรียญทองคำวาระใดนะครับ ที่ไม่ได้ระบุมาพร้อมใบเซอร์ว่ามีทองกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกว่าให้คิดไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าทองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับจำไว้เลยว่านักสะสมไม่ยอมซื้อเหรียญทองในราคาที่มากกว่าราคาทองคำในตลาดตอนนั้นแน่นอนนะครับ สรุปก็คือต้องบอกไว้เลย นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะซื้อเหรียญทองมาเก็บนะครับ แล้วเป็นวาระที่ผลิตเยอะนะครับก็ให้คิดซะว่าเหมือนการเก็บทองคำรูปพรรณทั่วไปก็แล้วกันครับ เก็บยาวๆ อย่าคิดขายระยะสั้นนะครับ เพราะว่าขายยากเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับ ระดับแค่ผลิตมาแค่หลักร้อยอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้นี้ขายได้นะ ขายได้มากกว่าราคาทองคำในตลาดตอนนั้นแน่ๆนะครับ อย่างเช่นเหรียญพวกเหรียญปีคนพิการสากลอะไรพวกนี้นะครับ ราคาไปหลายแสนแล้วนะครับ เหรียญสิบห้ากรัมมึงนะครับ ราคาไปหลายแสน หรือว่าเหรียญลายสือไทยพวกนี้ก็เหยียบแสนบาทนะครับ ก็มีคนซื้อเก็บอยู่เนาะ โอเคครับ ถ้างั้นก็มาจบกันที่ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญทองคำวาระราชมังคลาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญที่สร้างในวาระที่รเก้าครองราชย์นานที่สุดในราชวงศ์จักรีนะครับ ก็คือทรงครองราชย์ครบระยะเวลา สี่สิบสอง ปีกับอีก ยี่สิบสาม วันนะครับ ในปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นับว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินสยามเลย รัฐบาลจึงได้จัดพระราชพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกขึ้นนะครับ เพื่อน้อมเกล้าถวายพระเกียรติในวาระยิ่งใหญ่นี้นะครับ เหรียญทองคำวาระนี้นะครับ หนักสองสลึงจำนวนผลิต สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ผลิตน้อยอะไรนะครับ ก็กลางๆเนาะ ดังนั้นนะครับ เหรียญนี้ก็จึงถูกซื้อไปในในราคาตลาดนะเวลานั้นนะผมขายไปแล้วนะครับ โดนต่อราคาอีกนะ เหลือกำไรไม่กี่ร้อยบาทเองนะครับ แต่ว่าก็ซื้อมาเก็บไว้ไม่นานนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนกำไรไม่กี่ร้อยก็ถือว่าปล่อยๆไปนะครับ ตอนนั้นยังต้องการใช้เงินด้วยก็เลยปล่อยไปเนาะ โอเคครับ ก็คลิปวันนี้นะครับ ก็เอวังด้วยประการฉะนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ